ครับสวัสดีครับวันนี้แจ็คซ่าพาซ่อม จะพามา กลับหน้าฟันเฟืองของชุดฟลายวีลนะครับ ถามว่าทำไมต้องกลับ เพราะว่ามัน สึกมากแล้วนะครับฝั่งที่เราใช้งานประจำเนี่ยมันจะสึกมากเกินไปละครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากซื้อฟลายวีลทั้งอัน เราก็สามารถกลับฟันตัวเนี้ย อีกด้านหนึ่งมาใช้งานได้ครับ ทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับผมก่อนที่เราจะทำการสลับ ฟันเฟืองของชุดฟลายวีลนะครับเราก็ mark ก่อนว่า ร่องฟันตัวนี้มันตรงกับตรงไหนครับตรงตรงไหนก็ได้นะครับเลือกเลือกดู อย่างผม mark ไว้ก็คือจุด ตรงนี้ก็คือตำแหน่งร่องตรงฟันพอดี ครับ จริงๆไม่ต้อง mark ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากให้มันเคลื่อนหรือว่าจังหวะที่จะแทงเข้าตอนสตาร์ทเนี่ย มัน ผิดไปจากเดิมมาก ก็ ก็ต้อง mark ไว้แบบนี้นะครับลองดูครับให้มันอย่างน้อยก็ใกล้เคียงครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ จุดแก๊ส เราก็ทำลนตัวชุดฟันให้มันร้อนเลยนะครับ ให้รอบเลยนะครับ โอเค ออกมาแล้วครับ ก็ ฟันเฟืองที่มันสึกนะครับเดี๋ยวเรากลับกลับหน้าลงไป ครับ กลับหน้าลงไปแล้วก็ เดี๋ยวเช็คตรงตำแหน่ง ฟันที่เรา mark ไว้นะครับให้มันตรงร่องพอดี อ่าโอเคครับคราวนี้เราก็ ค่อยๆ เคาะลง เราก็แก๊สเป่าอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มัน เข้าลงไปง่ายๆนะครับ อ่า ผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการกลับหน้าฟันเฟืองของฟลายวีลนะครับ ก็ เอาเป็นวิธีแบบประหยัดแล้วกันครับก็ใช้แก๊สกระป๋องประมาณห้าสิบบาทแล้วก็หัวเบิร์นร้อยกว่าบาทนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้เย็น อา อาจจะแต่งฟันเฟืองสักหน่อยโดยใช้ตะไบนะครับหลบมุมเพื่อเวลาไดสตาร์ทมันแทงเข้าไปครับ ก็ถือว่าเป็นเสร็จนะครับ ก็ฝากไว้ครับชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณมากครับ